สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ศูนย์บริการไอแซคนะคะ ก็จะมาแนะนำการเชื่อมต่อตู้สาขาระหว่างสาขานะคะ สำหรับท่านที่มีสำนักงานและ ที่มีสาขานะคะ การเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกให้ท่านได้นะคะ ยังสามารถโทรหากันได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันค่ะ ค่ะ เราจะเชื่อมต่อวิธีการ เชื่อมต่อตู้สาขาระหว่างสาขากันได้อย่างไรคะ
ครับจาก Network Diagram นี่นะครับ ก็คือที่สำคัญนะครับ หัวใจเลยก็คือว่าทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็มีเราเตอร์นะครับที่สามารถทำ VPN ได้นะครับ ซึ่ง VPN ก็ย่อมาจาก Virtual Private Network นะครับ ก็คือเครือข่ายเสมือนส่วนตัวนะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ต เปรียบเสมือนสายแลนนะครับ เมื่อมีการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ สองสาขานี้ก็จะเปรียบเสมือนกับ อยู่ที่เดียวกันนะครับ สามารถโทรหากันได้นะครับ
ค่ะ แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรกับการเชื่อมต่อแบบนี้คะ
ครับเมื่อเรามีการเชื่อมต่อแบบนี้แล้วนะครับ การโทรหากันจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ เราก็สามารถโทรได้โดยผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะ การเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ สามารถช่วยเพิ่มความสะดวกให้ท่านได้อย่างมากนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยค่ะ อยากทราบว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีตู้สาขาเราจะสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบนี้ไหมคะ
ครับเชื่อมต่อกันได้ครับ สมมุติถ้าฝั่งนี้มีตู้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีตู้นะครับ เราก็สามารถ ถ้าเราจะใช้หัวเครื่องที่เป็นอนาล็อกนะครับ เราก็ใช้ analog gateway ตัวนี้นะครับ ครับ ติดตั้งที่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มา register ที่ตู้ฝั่งนี้ได้ครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือว่าเราใช้ หัวเครื่องนะครับ ที่เป็นหัวเครื่อง IP นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถ ใช้งานที่ฝั่งนี้แล้วก็มา register ที่ฝั่งนี้ก็สามารถโทรหากันได้เช่นกันครับ ครับที่เราเซตไว้นะครับก็คือว่าจะตามไดอะแกรมนี้เลยนะครับ ระหว่างซีคอนบางแคนะครับกับสำนักงานนะครับ ก็คือเราจะทดสอบให้คุณปูโทรนะครับผ่าน นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ามาที่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณปูลองทดสอบโอน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโทรไป อีกสาขาหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ทำการทดสอบการเชื่อมต่อตู้สาขาอยู่นะคะ อยากทราบสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ
ชัดเจนดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สัญญาณเสียงก็ชัดเจนดีนะคะ การเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ จะสามารถช่วยเพิ่มความสะดวกให้ท่านได้อย่างมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการโทรได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอเชิญมาได้ที่ศูนย์บริการ ISAC นะคะ อยู่ที่ซีคอนบางแคชั้น 3 โซนไอทีนะคะ ห้อง IT37 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ